นี่คือผีสาวยิ้มสวยบิดกีในวันคริสต์มาส บิดแรงไม่เกรงใจใคร บิดกี Ranger Raptor อีดอกเทศกาลวันหยุดแท้ๆมึงยังไม่หยุดอีกเหรอ พักกีบ้างเหอะ แนะนำหนังกีกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของซาร่าสาววัยทำงานที่เพิ่งเลิกงานตอนตี 1และกำลังเดินไปที่สถานีรถไฟ แต่ในขณะนั้นก็มีผีสาวในชุดเดรสสีเหลืองกำลังยืนจ้องเธออยู่ เมื่อเธอนั่งรอรถไฟอยู่ เธอก็รับบทเป็นนางดราม่าคุยกับแม่ แม่คะ ทุกอย่างโอเคไหมคะแม่ นี่ก็ดึกแล้วนะฮะเราคุยกันเรื่องนี้แล้วนะ ก็หนูบอกว่าหนูกลับบ้านไม่ได้ในช่วงคริสต์มาสก็หนูต้องทำงานนะถ้าหนูไม่ทำแล้วหนูจะเอาอะไรแดกล่ะคะแม่ฮะให้กลับไปเลี้ยงควาย ก็หนูต้องหาผัว เอ้ยทำงานทำงานค่ะแม่ ไม่เอาอะหนูอยากเป็นสาวกรุงเทพหนูอยากเซ็กซี่และเร้าใจ เป็นสาวแซ่บและป๊อปที่สุดในย่านสาทรถ้าหนูบอกเพื่อนๆว่าหนูกลับบ้านไปเลี้ยงควายอีโซอี้กับอีแมดเดลีนคงล้อหนูตายแน่ๆอะไม่เอาอะยังไงก็ไม่เอา หนูไม่ยอมอะหนูไม่ยอมตบกันไหมคะแม่ จากนั้นเธอก็เห็นผู้หญิงใส่ชุดเดรสสีเหลืองยืนหันหลังอยู่ฝั่งตรงข้าม จากนั้นอีนั่นก็หันมายิ้มให้เธอแบบตัวแม่เขาทำกันยังไง อีซาร่านี่มึงยังฟังแม่อยู่ไหม sorry ค่ะแม่ พอดีมีโสเพณีมายืนยิ้มให้หนู ก็หนูบอกแล้วไงว่าไม่ซื้ออ่ะ อุ้ยแบตหมด เอ้าอีดอกหายไปไหนแล้ว จากนั้นพอเธอหันไปด้านข้าง ผีสาวยิ้มสวยก็โผล่มาทางด้านหลังยิ้มให้เธอ พอเธอหันไปก็พบกับกล่องของขวัญที่มีชื่อเธออยู่ จากนั้นเธอก็เอามาเขย่า อีดอกระเบิดปะเนี่ย มันลอบสังหารกูปะวะ พอเธอเปิดออกก็พบกับชุดเดรสสีเหลืองสดใส แล้วก็มีข้อความเด้งขึ้นมา อีเวนแบตเพิ่งจะหมด มึงเอาแบตมาจากไหน Hi Merry Christmas เธอชอบชุดเดรสสีเหลืองไหมคะคุณพวกเธอ เธอก็งงอะเดมึงเป็นใคร มึงออกมาเดี๋ยวนี้นะ จากนั้นมันก็ตอบว่า กูเห็นมึงแล้ว อีดอกตอบไม่ตรงคำถามอีกแล้ว พอเธอหันไปมันก็พิมพ์มาว่าข้างหลังมึงไงอีโง่ พอเธอหันไปมันก็มายืนจ้องเธอ นี่มึงเอาเบอร์กูมาจากไหน และรู้ชื่อกูได้ยังไง จากนั้นมันก็ยิ้มแบบ no สน no care ก็ตัวแม่จะแคร์เพื่อ ซาร่าก็วิ่งหนีไป แต่คิดว่าจะหนีกูพ้นเหรอ ฉันจะโทรเรียกตำรวจนะ อ้าวเฮ้ย แบตหมดอีกแล้วอีห่า จากนั้นมันก็บิดกีโชว์ไปหนึ่ง step ตามขนบธรรมเนียม บิดแรงไม่เกรงใจใคร บิดกี Ranger Raptor แล้วมันก็เดินบิดกีวิ่งไล่เธอ อีดอกน่ากลัวเวอร์ เธอก็รีบวิ่งไปกดลิฟต์แต่พอลิฟต์เปิดออกมา ผีสาวยิ้มสวยบิดกีก็มาประจำตำแหน่งอยู่ในลิฟต์อีซาร่าเนี่ยเข้าลิฟต์ไม่ดูเลยอีควาย พอเธอหันไปเธอก็เสร็จมันแล้ว พอลิฟต์เปิดออกมา เธอก็กลายเป็นผีสาวยิ้มสวยบิดกีเฝ้าสถานีรถไฟในวันคริสต์มาสแล้วเธอก็พิมพ์ไปบอกกับแม่ว่าหนูจะกลับไปบิดกีให้แม่ดูในวันคริสต์มาสรอให้แม่ดูชุดเดรสสีเหลืองของหนูไม่ไหวแล้ว แม่ก็ตอบว่าหูยตื่นเต้นเลยอีดอกรอชม Merry Christmas อย่าลืมไปบิดกีให้คนที่คุณรักดูในวันคริสต์มาสนะ